ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับวันนี้อัปเดตวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับเวลาประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับ ลูกค้า เอ เอฟ ซี ถามมาเยอะเลยนะครับว่าพี่ชัยอัปเดตรถอีแตนให้ดูใหม่ได้ไหมพอดีมองไม่ชัดนะครับวันนี้ช่างชัยก็จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับแต่ก่อนดูนะครับกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะสอบถาม เอฟ ซี ทุกคนว่าช่วงนี้เป็นไงครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไหมครับช่างชัยนี่ดึงน้ำออกมา สามสี่ วันแล้วนะครับไม่ยอมแห้งสักทีนะครับพอจะแห้งทีไรก็ฝนก็ตกมาทุกคืนเลยนะครับ ไปมาดูสินค้าร้านทวีชัยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถอีแตนนะครับ รถอีแตนเครื่องสี่สูบนะครับรถอีมุ่นนะครับกระบะยาวแปดศอกนะครับแปดศอกครึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาใหญ่นะครับ เพลาใหญ่มากนะครับแหนบแหนบของหกล้อนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ ค่อยดูไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องนิสสันบิ๊กเอ็มแดงมันนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับเครื่องนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย แดงมัน นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ยาวแปดศอกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ พวงมาลัย power นะครับ พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นหกล้อดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถหกล้อดำนะครับ คลาสซีสวยๆเลยนะครับ คลาสซีโรงงานเลยนะครับ เครื่อง อีซูซุ หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำนะครับ เพลาใหญ่นะครับ ตัวนี้เพลาใหญ่นะครับยางใหม่หกเส้นเลยนะครับ คอกยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ ความยาวของคอกนะครับ รถสวยๆนะครับ ตัวนี้เกียร์สายนะครับห้าเกียร์นะครับ ยางใหม่หกเส้นนะครับ ดำสวยๆเลยนะครับ อีซูซุ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับแต่เป็นรถเกษตรนะครับจดในรถเกษตรนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พวงมาลัยแน่นตึ๊บเลยนะครับ พวงมาลัยแน่นเลยนะครับ ยางสวยนะครับยางใหม่หกเส้นเลยนะครับ คัสซีสวยนะครับ เครื่อง อีซูซุ หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำนะครับ ค่อยดูไปนะครับ คัสซุงคัสซีสวยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าเป็น เอฟ ซี นะครับติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับตัวนี้ลดทันทีนะครับเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับเดี๋ยวช่างใจให้ดูคอกนะครับ เรือนกระบะสวยนะครับบรรทุกข้าวก็น่าจะได้ เจ็ดแปด เกียร์น่าจะได้นะครับ มาดูคันนี้นะครับพอดี เอฟ ซี ขอมาบอกพี่ชัยถ่ายให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ตัวนี้เพลาใหญ่นะครับ แหนบสองชั้นนะครับ กระบะสวยนะครับ เรือนกระบะสวยนะครับตัวนี้บรรทุกข้าวน่าจะได้อยู่ประมาณสามเกียนสามเกียนกว่าๆนี่แหละครับ ยางใหม่หกเส้นนะครับคอกสวยนะครับ คัสซีสวยนะครับ ค่อยดูไปนะครับคัสซีสวย เกียร์ลูกใหญ่นะครับสโลปลายนะครับ พวงมาลัยแน่นตึ๊บเลยนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ มีกระจกนะครับหลังคาพร้อมนะครับพวงมาลัยแน่นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง อีซูซุ นะครับ เครื่อง อีซูซุ นะครับตัวนี้น่ารู้สึกน่าจะเป็น เครื่อง พันสองนะครับน่าคิดว่าพันสองหรือพันสี่นะครับช่างใจก็ดูไม่ออกนะครับ แต่สตาร์ทง่ายขับได้เลยนะครับพวงมาลัยแน่นๆเลยนะครับห้าเกียร์นะครับ รถเกษตรนะครับยางใหม่หกเส้นนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อีแตนคันนี้นะครับ รถเกษตรคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี บอกถ่ายชัดๆหน่อยนะครับช่างชัย ช่างชัยว่าช่างชัยก็ถ่ายชัดสุดๆแล้วนะครับ สนอกสนใจนะครับ ช่างชัยจัดส่งได้เลยนะครับจ้างรถสไลด์จัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับ รถสวยๆนะครับ อีแตนคันนี้นะครับ รถเกษตรนะครับตัวนี้ยาวอยู่ที่แปดศอกนะครับคอกสวยยางใหม่สี่เส้นนะครับ เครื่อง อีซูซุ นะครับ ห้าเกียร์ไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถอีแตนดัมเครื่อง อีซูซุ หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับระบบไฟนี่ติดหมดเลยนะครับขับไปไม่ต้องกลัวตำรวจนะครับเพราะรถมันมีเล่มนะครับเล่มจดในการเกษตรนะครับไม่ต้องต่อทะเบียนนะครับ หกล้อดำคันนี้นะครับ กระบะสวยๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะครับรถอีมุ่นนะครับเครื่องนิสสันบิ๊กเอ็ม สองพันห้าร้อย แดงมันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ คัสซีของหกล้อเลยนะครับเอ้แหนบของหกล้อเลยนะครับพร้อมบรรทุกเลยนะครับแหนบใหญ่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับมาไม่ถูกยังไงนะครับร้าน สัญลักษณ์นะครับรถไถวางอยู่บนล้อเหล็กนะครับติดกับไฟแดงไซงามนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับไปมาดูเครื่องกันต่อนะครับ หลายๆท่านก็คงจะดึงน้ำออกกันนะครับเนาะ ผมว่าตอนนี้เครื่องพวกเครื่องเล็กๆนะครับเพื่อเก้าห้า หนึ่งร้อยสิบ แปดสิบเนี่ยขายดีนะครับ เพราะว่าช่วงชั่วโมงนี้ดึงน้ำออกกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับ ตัวนี้มีรับประกันให้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงคอสโมนะครับโครงคอสโมหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงคอสโมสีน้ำเงินนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามนะครับช้างสยามเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับอ่ะเออไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับสภาพสวยๆเสียงนิ่มๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ เดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลุ่งเพชรนะครับ โครงลุ่งเพชรหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ บางคนถามบอกเอ๊ะช่างชัยทำไมเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ ทำไมราคาไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพเดิมๆนะครับเสียงในนิ่มๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิวนะครับบิวคือช่างชัยเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกปั๊มวาปั๊มหัวฉีดลูกปืนถ่วงเดินไฟให้ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเครื่องเดิมๆอย่างนี้นะครับสวยๆนิ่มๆผิวสวยๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ บริการจัดส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลิงลมสายฟ้านะครับ สายฟ้าหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ ในนิ่มๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงอยุธยาแท็กเตอร์หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องเดิมๆผิวสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องเดิมๆผิวสวยๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ช่างชัยก็ไม่ได้ติดเครื่องให้ดูแล้วครับเพราะว่าลูกน้องเลิกงานกันไปหมดแล้วนะครับแต่รับประกันว่านิ่มทุกตัวแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง หางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับผิวสวยๆขาวๆนะครับอาร์คเอิร์กสวยเลยนะครับผิวสวยเนียนเลยนะครับ หางปอนนะครับเครื่องเดิมๆไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงนะครับ โครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับโครงตั้งหนึ่งน้ำนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับยังเหลือเป็น สี่สิบ ห้าสิบ ตัวแหละครับผมเนาะมาดูชมได้นะครับเนี่ยอย่างโครงเนี้ยโครงเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับโครงใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวละ หกพัน บาทนะครับมาดูชมได้เลยนะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ เนี่ยนะครับโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ โครงเกียร์ทุกตัวนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ว่างเกียร์ถอยนะครับ สนใจมาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องบิวนะครับบิวคือเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกปั๊มมาปั๊มหัวฉีดเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับไฟไฟเดินให้ใหม่หมดเลยนะครับมีรับประกันให้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกตัวใหม่นะครับ สภาพอาร์คใหม่ผ่าใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเบรกนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับ อาร์คใหม่ผ่าใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์ตัวเขียวเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับหางยาวเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับหางปีกนะครับ ตัวนี้เบรกนอกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างเหล็กนะครับ ช้างเหล็กหางปีกนะครับตัวนี้เบรกนอกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามนะครับช้างสยามหางปีกนะครับอาร์ฟใหม่ผ่าใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงช้างสยามเหมือนกันนะครับตัวสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ มาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพายุจะออกเมื่อไหร่นะครับ แต่กลางวันวันนี้ไม่มีฝนเลยนะครับดูรู้สึกว่าบรรยากาศปลอดโปร่งนะครับตะวันแจ้งเลยนะครับ แต่ก็เริ่มมืดตั้งเขามาอีกแล้วนะครับพอตกเย็นหน่อยก็มากันอีกแล้วนะครับพายุนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับบิ๊กจิ๋วสองพันนะครับ เป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ พัทนะครับสภาพสวยๆนะครับผิวสวยจริงๆนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับปั๊มเปิมยังแน่นเตี้ยเลยครับมีมีรอยแกะนะครับ ในนิ่มๆเลยนะครับ ตาโตนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิวนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับเนี่ยผมบอกว่าเครื่องบิวกับเครื่องไม่บิวแตกต่างกันนะครับบิวคือบิวทำสีหมดทำทุกอย่างนะครับ มีรับประกันให้ลูกค้าเลยนะครับในนี้นิ่มเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับไฟเฟยเดินให้ใหม่หมดเลยนะครับชุดกระปุกกระโปรงสวยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับโครงเดิมๆนะครับรับประกันเกียร์ให้เลยนะครับ โครงสวยๆนะครับ วินวนหนาตึบเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงมุ้ยเล้งบางนาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องบิวเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ มากันด้วยโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับ สภาพโครงยังสวยๆอยู่เลยเห็นไหมครับ นิ่มๆสวยๆเลยนะครับโครงหนาตึ๊บเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับสภาพสวยๆนะครับดูนะครับ สภาพสวยๆนะครับอาร์คเอิร์กสวยเลยนะครับที่ถ่ายน้ำมันกุ้งน้ำมันเครื่องยังไม่มีรอย เชื่อมอะไรเลยนะครับ น็อตไม่เคยได้แกะนะครับ ฝาสูบฝาสูบไม่มีรอยเปิดนะครับ ในนิ่มเลยนะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับมุ้ยเล้งบางนาตัวนี้สวยนะครับพอๆกับกระทิงแดงเลยนะครับ มุ้ยเล้งบางนาตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับ ดูรูสลักนะครับยังหนาตึ๊บอยู่เลยนะครับ โครงสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาที่ช่างชัยเปิดไปนะครับมีส่วนลดทันทีนะครับถ้าติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับ มีส่วนลดทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงนะครับ สินค้าเข้ามาทุกวันนะครับมาเลือกมาชมกันได้นะครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสิงห์สยามนะครับสิงห์สยามหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นช้างเหล็กนะครับช้างเหล็กหางโป่งนะครับบางคนก็เอาช้างเหล็กนี่แหละครับไปย่ำเทือกนะครับเขาว่าวิ่งเร็วมากเลยนะครับ ตัวนี้จะรุ่น เค เก้าเก้า อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามหางปีกนะครับ โครงสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ บิวนี่บิวถึงนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วครึ่งครึ่งกลางๆนะครับช่างไทยนะครับ คือทำทำให้ถึงเลยนะครับบิวก็คือบิวใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลิงลมสายฟ้านะครับตัวนี้ลิงลมสายฟ้าหางโป่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับ เครื่องบิวนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ สนอกสนใจนะครับเครื่องโครงนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ สัญลักษณ์นะครับรถไถวางบนล้อเหล็กนะครับติดกับไฟแดงไฟงามนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ จักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ พัทนะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับเบรกนอกนะครับสำหรับตั้งดึงน้ำนะครับราคาเบาๆนะครับมาได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับสินค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นคูปต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัทนะครับสภาพสวยๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับ สวยจริงนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัทตาโตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าใหม่กว่านี้ก็อยู่ในกล่องแล้วครับนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างสยามหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตามมาด้วยยันมา ที เอฟ แปดห้า เจ้าโลกนะครับ ในนิ่มๆนะครับเห็นสภาพแบบนี้แต่ในนิ่มจริงๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างเหล็กหางหางหางโป่งนะครับ ช้างเหล็กตัวนี้สวยนะครับ เค เก้าเก้า อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับตามมาด้วยเครื่องคูปต้า อี ที เก้าห้า นะครับดูผิวนะครับ ผิวสวยๆขาวๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงช้างเหล็กหางปีกนะครับ สวยๆเลยนะครับ เบรกนอกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูปต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องเดิมๆในนิ่มๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับสนอกสนใจสินค้าตัวไหนโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ช่างไฉก็พูดเยอะเหนื่อย รู้สึก ร้อนๆด้วยเนาะเหนื่อยนะครับเนาะค่อยๆดูไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงทะเลทองนะครับทะเลทองหางปีกนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยเครื่องคูปต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องเดิมๆผิวสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงลุ่งเพชรนะครับ โครงลุ่งเพชร สวยๆเลยนะครับลุ่งเพชรตัวนี้นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์ว่างเกียร์สองเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับคันหน้าสวยนะครับโครงลุ่งเพชรตัวนี้สวยจริงๆนะครับเก็บได้รายละเอียดได้สวยจริงๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ พัทนะครับสภาพสวยๆนะครับเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับในรับประกันได้ว่านิ่มทุกตัวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับโครงรถก็น่าจะเป็นร้อยตัวแหละครับเนาะ ไปดูด้านในกันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ เครื่องเดิมๆผิวสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับ เครื่องเดิมๆผิวสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับเห็นสภาพแบบนี้นะครับ นิ่มๆทุกตัวนะครับ ตัวนี้คูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ตอนนี้ก็ดึงน้ำออกกันเยอะเลยนะครับ ช่างชัยก็ตั้งดึงมาสามวันแล้วนะครับ พอจะแห้งไม่แห้งก็ตกมาอีกแล้ว มาใส่อีกแล้วดึงออกอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับเนาะหัวอกชาวไร่ชาวนานะครับเนาะ ถ้าได้ข้าวเกียนละหมื่นนะช่างชัยจะดึงสิบเครื่องเลยอะ <laughs> ขายทีได้เจ็ดพันแปดพันนะ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที เก้าห้า ตัวนูนนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ในนิ่มๆนะครับ สิบหกห้า นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนูนนะครับ ผิวสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สิบหกห้า นะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ตัวสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น รถไถน้อยนะครับ แอล ยี่สิบ แรงนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ผิวแห้งเป้งเลยนะครับ ยางเยิงสวยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องตัดหญ้านะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ตัวนี้ แอล วัน นะครับ ยี่สิบ แรงนะครับ แอล ยี่สิบ แรงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนโทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ หรือจะเป็นในด้านรถอีแตนนะครับ มีจัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สามเก้าสามสี่หนึ่ง นะครับ อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ